สามยกได้ไหมเอ
พี่คิดว่าใคร
ตรงคืนหน่อยเอ
กำโคตรแน่นเลย
โอเคโอเคโอเค ข้อมือ
พี่โต้งหนักเกิน เอาละครับยกสองระหว่าง
คืนโต้งนะคืนโต้งหน่อยนะคืนโต้งนะคืนโต้งหน่อย
โต้ง กับฟลุกนะครับ
คืนโต้งอีก
ยกที่สองนะครับ strap match เลย
นิ่งนะครับนิ่งนะครับ
ไปแล้วครับ
ยี่มองหน้าแล้วอย่างตึง
เอาสู้สู้ สู้ยังไงก็ต้องสู้ หามุมให้ได้สู้เหมือนฝึกสู้ให้ได้
พี่ต้องชิวๆอ่ะ
สู้ไม่ได้วันนี้ไปฝึกมาใหม่สู้
ข้อมือครับข้อมือโต้งแข็ง
สู้ ถ้าพอก็ปล่อยมือลงแค่นั้นแหละถ้าไม่พอก็สู้ต่อไป
เลย control ได้หมดครับ อันนี้เขาเรียกว่า full control แล้วครับที่โต้งทำอยู่
เอา เร็ว ไหวไหมไม่ไหวปล่อยไปก่อนพรุ่งนี้มาใหม่ พอ
ได้ครับ
กดเลยกดเลย กดเลยโอเค
โอเค
ดูถ้าสู้แบบเดิมสู้ไม่ได้สู้แบบใหม่ ต้องหาวิธีสู้แบบใหม่ตัวเล็กอัดแล้ว
แล้วครับ
ต้องหาวิธีสู้แบบใหม่
นี้ยกที่สามนะครับระหว่างฟลุกซ้ายมือครับขวามือกับโปรโต้งนะครับ
นั่นแหละครับ ดีๆทำมุมดีๆ อย่าเพิ่งเกรงอย่าเพิ่งเกรงใจเย็นข้อมือข้อมือครับข้อมือคืนก่อนใจเย็น มาหมุน
โอเคลงมาแล้ว